เอา
อืม
เอานี่
เท
ไปเลย
เทให้มันเต็ม
ไปไร ไปไม่เป็นหยังหรอก ที่ต้องมีนั่นมันบ่ได้ นี่ไป พอแล้วมั้ง สอบนี่
เต็มเป็นได้ฝีมือ
เออเดี๋ยวมีตัวนี้เขียว
ล้วน <laughs> ว่าบาบแดงอยู่นี่แม่ บ่มีดอกหัวเขียวนั่น
ให้เราที่เราเคลียร์เอาให้เราเคลียร์
เอาสิเคลียร์
ร้อย ฮะ
เทอีกเดี๋ยว
ได้ยักสอบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
เจ็ดแปดเก้า
โอ้ยสนิทกับห้าสิบเลยเลย
เดี๋ยวพูดเอง ได้เลยกรอบ
เรื่อง สิบกว่านี่ละ
หัวใจ
ยังบ่เบิดยังบ่เบิด ใส่ให้มันเบิดติ แดงบักคักเลย เหลืออีกล้นตู้ ล้นตู้ล้นตู้